สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับ เจอกับผมอีกแล้วครับที่เดิมนะฮะ เสียงคลื่นนะฮะเสียงเรือนะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่หาดเขาตะเกียบนะครับ ก็มามาถ่ายที่หาดเขาเรียกหาดหัวดอนนะ วันนี้ฟ้าสวยใสไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็วันนี้เป็นคู่รักบ่าวสาวเอ่อเจ้าบ่าวมาจากประเทศอังกฤษนะครับ กับเจ้าสาวของน้องคนไทยนะครับ ก็เอ่อบรรยากาศการถ่ายเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้มีทั้งถ่ายในสตูดิโอแล้วก็ บริเวณข้างนอกด้วยนะครับ อาจจะร้อนนิดหนึ่งนะ แต่ว่าเพื่อรูปที่สวยแล้วเข้าไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง โอเคครับ ขอบแขนเขาดู อ่าฮะ yes relax head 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 leg yes okay okay Open leg. No, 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 no. Leg this. Open left leg. Yes. One, two, three. Also, uh, whole flower. Yeah, yeah. Move face to camera. พยายามแอนดึงเข้าไป เออ น่ารัก สวยเลย beautiful moment please ได้แพทยิ้มสวยๆเออเจ้าสาวไม่กลัวแดดหนึ่งสองสาม เอาเอาดอกไม้ยื่นให้ลูกค้าก่อนดิ อ่า อ่า กันลูก เออ แพทยิ้มน่ารักค่ะ one two three two three แพทมองไปนู่นเลย มองไปนู่น One two three สวยงามมาก One ตรง one two three stop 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 Look at that. Look มองนู่นมองน้ำ มองหน้ากันรูปหนึ่งค่ะ มองหน้ากันหน่อย one two three จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะฮะก็ บอกเลยครับว่าเหงื่อไหลใครย้อยกันทั่วไปเลยนะครับทุกคนเหนื่อยกันหมดนะฮะแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่เราจะต้องไปเจอกับฝนที่ผ่านมาหลายๆวันนะครับนะฮะคลิปนี้ก็ บรรยากาศเก็บ เดี๋ยวคงจะเห็นภาพเรือภาพสะพานภาพหินภาพฟ้าสวยๆนะครับในคลิปนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็เพิ่มยอดวิวเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาลูกค้าไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ไหนของเมืองหัวหินนะครับลองติดตามมาดูครับว่าหัวหินเนี่ยมีที่สวยที่ไหนอีกนะครับลองติดตามในคลิปดูขอบคุณครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ